โอเค สวัสดีครับ ก็ Frame นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะอ่าเป็นคลิป Full Day of Eating นะครับ ก็คือวันหนึ่งผมกินอะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะกินประมาณ สองพันหกร้อย แคลอรี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ากินอะไรบ้าง คือผมไม่ได้ทำกับข้าวกินเองนะ ก็จะโทรไปสั่งร้านข้าวนะครับ ก็จะให้เขาทำมาให้นะครับ ก็บอกว่าใส่อะไรบ้างอะไรประมาณอย่างนี้ โอเค ก็อันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นกาแฟดำ ก็จะกินกาแฟดำนะครับ ก็อันนี้ก็ประมาณแบบห้าแคลสิบแคลนะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเตรียมตัวใส่เสื้อครับโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูมื้อแรกว่าจะกินอะไร โอเค โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ได้มื้อแรกของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นมื้อก่อนออกกำลังกายเนาะ เพราะว่าวันนี้ผมตื่นสายนะครับ ปกติผมจะกินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนมื้อหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็น แล้วก็ต่อด้วยมื้อก่อนออกกำลังกายประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่วันนี้ตื่นสายเนาะ เพราะว่าเมื่อวานดูบอลนะครับ ดูบอลกว่าจะเสร็จก็แบบตีสองตีสามแล้ววันนี้ตื่นสายก็อาจจะกินเป็นมื้อออกกำลังกายก็แล้วก็ไปออกกำลังกายก่อนแล้วค่อยกลับมากินมื้อหลักนะครับ ก็จะเดี๋ยวมาดูว่ามื้อก่อนออกกำลังกายกินอะไรนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็จะเป็นนี่นะ เป็นขนมปังโฮลวีตนะครับสี่แผ่นนะครับขนมปังโฮลวีตสี่แผ่น แล้วก็มีเนยถั่วนะครับสองช้อนเนาะสองช้อนโต๊ะนะครับ ก็อย่างละอย่างละช้อนนะครับ แล้วก็โปะด้วยกล้วยหนึ่งอันนะครับ ก็หน้าตามันก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ได้ดูสวยอะไรนะครับ ก็ <laughs> โอเค ก็จะเป็นอ่าเป็นของที่ย่อยเป็นพลังงานได้เร็วนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณชั่วโมงครึ่งก็จะไปออกกำลังกายแล้ว แล้วก็กับอันนี้ครับ อันนี้เป็นอ่าโกโก้นมสดนะครับ ก็จะเป็นนมสดสามร้อย มิลลิลิตร นะครับ สามร้อยมิลลิลิตรนะ แล้วก็เป็นผงโกโก้นะครับ ก็ขมๆ โอเค ก็จะอันนี้ก็จะแบบขมๆเลยอ่ะ โอเค ก็จะกินคู่กันนะครับ ก็ก่อนออกกำลังกายเนาะ ก็อันนี้ผมก็จะมาอ่าเล่นอะไรนิดหน่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอเวลาไปออกกำลังกายประมาณ หกสิบนาทีถึงเก้าสิบนาทีนะครับ ก็โอเค โอเคครับ ก็ถึงเวลาไปยิมกันแล้วนะครับ ก็ก่อนจะไปยิมเนาะ ผมก็จะกินเป็นอันนี้นะครับ ก็คือครีเอทีนนะครับ ครีเอทีน ประมาณหนึ่งสกู๊ปนะครับ ห้ากรัมเนาะ ก็จะเนี่ยครับ หนึ่งสกู๊ปนะ ก็กินแบบ กรอกใส่ปากเลย โอเคครับ ก็ครีเอทีนนี้เป็นอาหารเสริมที่แนะนำนะฮะ ถูกมากครับ ก็จะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะ เพราะว่า มันทำให้เรามีแรงมากขึ้นนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ยิมเลย
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find the peace in me. I wanna be, I wanna be, I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay, no, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself. I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me. I wanna be, I wanna be, I wanna find myself, but again, it's always a phase. I wanted to stay, no, you don't understand. I've been losing myself, I've been losing myself.
โอเคครับ นี่ก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรา
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ จากแผนการจัดสรรน้ำทั้งประเทศ
ไป ดูว่าจะกินอะไรหลังออกกำลังกายนะครับ
รวม หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตร
ยังไง
ปัจจุบันมีผลการจัดสรรน้ำ
โอเคครับ ก็เดี๋ยว
ณวันที่ เจ็ดกุมภาพันธ์
เจอกันทีตอน
รวม หกพันสามร้อยยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตร
กินเลยว่าจะกินอะไรนะครับ โอเค
หรือร้อยละห้าสิบ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ มาถึงร้านข้าวเรียบร้อยแล้วก็อันนี้เป็นมื้อหลังออกกำลังกายนะครับก็เดี๋ยวดู โอเคมันจะเป็นต้มจืดนะ ต้มจืดก็ใส่ต้มจืดไก่นะครับไก่ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับแล้วก็เป็นไข่สองฟอง โอเคแล้วก็ข้าวประมาณสองร้อยกรัมนะครับ ก็มื้อนี้ โอเค นี่ก็จะเป็นมื้อหลังออกกำลังกายนะครับผมก็เป็นมื้อที่สองเองมั้งเพราะว่ามื้อแรกก็คือ pre workout นะครับ กินออกก่อนออกกำลังกายนี่ก็เป็น post workout ก็เหลืออีก สองมื้อหลังจากมื้อนี้นะโอเคก็เดี๋ยวกินมื้อนี้ก่อนครับแล้วก็เจอกันอีกทีก็มื้อถัดไปเลยว่าจะกินอะไรโอเคครับ โอเคครับเราก็มาถึงมื้อที่สามกันแล้วนะครับก็มื้อนี้โอเคเดี๋ยวดูว่ากินอะไรนะครับก็จะเป็นนี่เลย เป็นสเต็กอกไก่พริกไทยดำนะครับก็ อกไก่นี้ประมาณ สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับแล้วก็มีผักอันนี้เขาไม่เรียกผมไม่รู้ว่าเขาเรียกผักอะไรแล้วก็มีไข่ดาวครับสองฟองนะครับก็ จะใช้อ่า น้ำมันมะกอกครับ olive oil ในการทำนะประมาณครึ่งช้อนนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ในการทำเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าคลีนอยู่โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมา ใส่ซอสหน่อยครับให้มันมีรสชาติเนาะไม่งั้นมันจะ จืดเกินไปนะครับมันจะกินยาก โอเคก็เป็นซอสดอยคำนะครับซอสมะเขือเทศ โอเคใส่ซอสแล้วก็นี่ขาดไม่ได้คือแม็กกี้นะครับ โอเค เรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้ น่ากินปะ <laughs> โอเคครับก็เราจะมีนอกจากนี้ก็จะมีเล ห่อละห้าบาทนะครับกินแบบว่าอยากกินก็กินไม่เป็นไรนะครับห้าบาทเอง แล้วก็มีอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะโค้กซีโร่นะครับจะทำให้เราแบบว่ากินข้าวอร่อยขึ้นนะอะไรประมาณนี้ครับ <laughs> โอเคนี่ก็เป็นมื้อที่สามแล้วนะครับก็จะเหลืออีกมื้อหนึ่งมื้อสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวกินมื้อนี้ก่อนก็แล้วเดี๋ยวจะ อ่า น่าจะตัดคลิปไปด้วยนะครับก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจออีกทีคือมื้อที่สี่มื้อสุดท้ายเลยครับโอเค โอเคครับเราก็ได้มาแล้วนะครับก็เป็นอย่างนี้เนาะโอเคหน้าตามันก็สมูทตี้ธรรมดานะครับแล้วก็กินกับ กล้วยอีกหนึ่งอันนะครับก็โอเคครบแล้วสำหรับ วันนี้นะครับกินทั้งหมดสี่มื้อนะครับสี่มื้อก็เดี๋ยวเรามาดูอ่าสัดส่วนอาหารกันเนาะ โอเคครับ สัดส่วนอาหารก็จะประมาณ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็แท็กได้ประมาณ สองพันห้าร้อย ใช่ไหม ก็แท็กได้ สองพันห้าร้อย ก็จริงๆก็เผื่อไว้กับพวกผักอะไรเงี้ยที่ไม่ได้แท็กเข้าไปนะครับ ผัก พวกผักแล้วก็พวกเครื่องปรุงอะไรประมาณเงี้ย ก็เผื่อๆเอาไว้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็น่าจะบวกลบนิดหน่อย โอเค เรามาดู สัดส่วนอาหารทั้งหมดนะครับ ก็กินประมาณอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ โอเค คาร์โบไฮเดรต fat โปรตีน ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ทุกวันนี้ก็กินอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็กินประมาณนี้มา สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ รู้สึกโอเค นะครับ ก็ อ่า มีแรง อ่า เรื่องออกกำลังกายหรือแบบเรื่องแบบ ออกกำลังกายก็ดีขึ้นนะครับ มี progressive overload เนาะ ก็ อ่า ยังถือว่า กินเท่านี้ก็มีแรง มีแรงในการออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ ก็ไม่รู้ว่าจะกินเยอะกว่านี้ทำไม <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ อ่า คือกินประมาณนี้ก็อิ่มพอดีนะ แบบทั้งวันนะครับ ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบน้อยไป ไม่ได้แบบเยอะไปอะไรเงี้ย ก็ ถือว่าโอเค ก็อันเนี้ยอร่อยมาก อันนี้แนะนำเลยครับ กินตอนกลางคืนนะ เพราะว่ามัน คือกินก่อนนอนประมาณแบบสองชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็แบบมันค่อนข้างที่จะ ย่อยง่ายนะครับ ก็อันนี้น่าอยู่ประมาณแบบสี่ห้าร้อยแคลอรี่นะครับ บวกกับนี้ไปอีกก็น่าจะประมาณสี่ห้าร้อยหกร้อยแคลอรี่นะครับ ประมาณเนี้ย แค่เนี้ย ก็ เบาๆนะครับ ช่วงมื้อสุดท้ายนะ โอเค ก็ ให้ดูไปแล้วนะครับ สำหรับวันหนึ่งผมกินอะไรบ้างนะครับ กับการแบบเพิ่มกล้ามเนื้ออยู่ตอนนี้นะครับ คือแบบกำลังสร้างกล้ามเนาะ โอเค จริงๆ หุ่นตอนนี้ก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ ก็ไม่ ไม่ได้แบบว่าผอมเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ย ก็แลดูแบบมี มี มีเนื้อมีหนังขึ้นมานะครับ ก็ค่อนข้างพอใจกับตอนนี้ครับ เพราะว่าเพิ่งออกกำลังกายมาก็น่าจะประมาณแบบ ปีนึงอะไรเงี้ยครับ ก็รูปร่างก็เปลี่ยนไป ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค ก็ ค่อยๆเก็บกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า อยากให้น้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้นมา มันเป็นกล้ามเนื้อนะครับ ไม่ใช่ไขมันเนาะ เพราะว่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมามันก็มีสองแบบเนาะ ก็คือ กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นหรือไขมันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถ้าเป็นถ้าเราแบบรีบแบบ รีบเหมือนรีบอัดมันจะไขมันนะมันจะขึ้นเร็วกว่ากล้ามเนื้ออยู่แล้วนะครับ ก็ เราก็ค่อยๆเก็บเนาะ ค่อยๆเก็บกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆนะครับ ก็กิน อ่าอะไรนะ ซ้อมกินนอนนะครับทำไปเรื่อยนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ เป็นคลิปแบบว่าวันหนึ่งผมกินอะไรบ้างเนาะสำหรับการเพิ่มกล้ามเนื้อโอเคครับ ก็เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม โอเคไปแล้ว หอม